มาครับทุกคน เช้านี้สิพาเข้ามาส่องเบิ่งสวนครับ อัปเดตสวนผักครับ มาครับ สิพามาเบิ่งผักครับ นี่ผักคะน้าครับ เอ้ย ตัวนี้บรอกโคลีครับ กำลังใหญ่ ต้นหอมนะครับ งามหลายพุ้น มาเบิ่งสวนผักครับ กำลังเขียวงาม นี่ต้นบักแตงครับ บักแตงกำลังเขียว กำลังเป็นเครือครับ บักแตง กำลังงามครับ แตง ทางนั้นเป็นต้นหอมครับ ต้นหอมงามแฮง ตัวนี้บักแตงออกดอกแล้วครับ เป็นหน่วยแล้ว มาชมสวนผักแต่เช้าครับ บรอกโคลีครับ งาม กำลังงามครับ กำลังใหญ่ ผักกาด พามาเข้าสวนครับ มาทุกคนครับ เบิ่งผักกันครับ ตัวนี้เป็นต้นหอมครับ หนึ่งแปลง สอง สามแปลง สี่ ห้า หก ต้นหอม ตัวนี้เป็นผักกระจ่อนครับ งามหลายครับ ผักกระจ่อน ผักหอมปลูกใหม่ครับตัวนี้ ตัวนี้ผักบุ้งครับ เริ่มแตกแล้ว ตัวนี้ผักชีครับ ชี ตัวนี้ผักชีลาว ถอนไปกินเกือบเบิดแล้วครับ ตัวนี้สะระแหน่ครับ กำลังงามครับ กำลังแตก ตัวนี้เป็นผักแพวครับ แพวงาม ตัวนี้ต้นสตรอเบอรี่ครับ กำลังแตกครับ สตรอเบอรี่ กระจ่อน กระจ่อนครับ ผักกาด กำลังติดครับ ตัวนี้เป็นต้นกระเจี๊ยบครับ ต้นมะเขือเทศ ต้นบักบวบ ตัวนี้ผักชีครับ หวานผักชี กำลังเกิด กำลังงาม ตัวนี้ผักคะน้าครับ คะน้ากับผักกาดขาว เอ้ย กับผักกาด ตัวนี้เป็นผักกาดขาวครับ แปลงกำลังงาม กับผักกาดขาวคือกันครับ ตัวนี้เป็นผักคอส ผักสลัดครับ บรอกโคลีกำลังเขียวครับตอนนี้ กำลังงามครับ ครับ ในสวนก็มีประมาณส่ำนี้ครับ ตัวนี้เบี้ยบักพริกครับ เบี้ยบักพริก ผักกระจ้อน ผักหอมเปรย์ครับ ต้นบักเขือ ต้นมะระครับ ไปครับ ไว้มาพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ